สวัสดีครับทุกคนพบกับผม JAMESMER STUDIO กับเกม NeverAfter ครับ เป็นเกมมือถือซึ่งอยู่ในโซนของ Sea นะครับ แล้วก็เป็นแนว MMORPG ซึ่งหลายคนที่กำลังหาเกมแนวนี้ครับ ไม่ควรพลาดอย่างยิ่งเลย และแน่นอนว่าเกมนี้ก็จะมีหลายอาชีพนะครับ มีทั้งหมด ห้า อาชีพเลย เป็นพวกนักเวท นักดนตรี นักธนู แล้วก็นักฆ่า และอัศวินครับ และก็แน่นอนว่าสามารถเลือกเพศได้อย่างอิสระครับ เพศหญิงเพศชาย ไม่มีการล็อก character นะครับ แล้วก็จัดตามได้เต็มที่เลย
ประตูดินแดนความฝันเปิดออกแล้ว ไปกันเถอะ
และแน่นอนว่าตัวเกมนี้เป็นภาษาไทยนะครับ และยังมีพากย์ไทยให้เราด้วย น่าสนใจมากๆนะครับ ส่วนเรื่องราวของเกมนี้นะครับ จะอยู่ในโลกของเทพนิยายกริม โดยจะมีการเอาเรื่องราวของดั้งเดิมเนี่ยมาปรับแต่งใหม่นะครับ เราก็จะเห็นเทพนิยายต่างๆ อยู่ในเกมนี้ด้วยนะครับ น่าจะคุ้นหน้าคุ้นตากันอยู่นะ ก่อนที่เราจะไปดูระบบเรามาดูอาชีพกันก่อนครับ นี่ความสามารถของอาชีพนี้จะเป็นสายแท้งแล้วก็ความถึก แล้วก็มี damage เล็กน้อยนะฮะ สายโล่นั่นเอง แล้วก็นักล่าเนี่ยจะยิงในระยะไกลมากๆนะครับ สร้าง damage ค่อนข้างสูง แล้วก็ damage หมู่ เอ โอ อี เนี่ยสูงมากนะครับ ผมแนะนำครับคนที่ชอบฟาร์มนะ ต่อไปเวทมนต์ก็เช่นกันนะครับ มีหลายธาตุหลายสาย แล้วก็ทำให้เป็นใบ้ได้ด้วยนะ นี่ครับ มี ซี ซี สูง ต่อไป damage ที่ค่อนข้างจะรุนแรงแล้วก็รวดเร็วว่องไวครับ สายนี้ถ้าใครชอบก็ลองได้เลยสำหรับ assassin หรือว่าเงานั่นเองครับ ต่อไปสาย heal นักดนตรี heal ค่อนข้างโกงมากนะ ก็หลายๆคนน่าจะชอบสายนี้กันเยอะนะครับ เกมนี้ค่อนข้างเกรียนเลยแหละนะฮะ <laughs> ใครชอบก็ลองจัดดูนี่สวยจัด นี่ ลองจัดแต่งหน้ากันสักหน่อยครับ นี่อุ้ยน้องน่ารักมากเลย น้องเป็นเอลนะฮะ ผมเอาอันนี้ละกันน่ารักจัดจัดทรงผมก็ โอ้ เอาทรงเดิมดีกว่า ว้าวหูแมว เอานี้ละกันครับริบบิ้น ดวงตาก็สีฟ้าเหมือนกัน แล้วก็มีโปรไฟล์ด้วย นี่ชื่อไม่ต้องตั้งครับ เรียบร้อย โอเค อันนี้คือการตั้งคร่าวๆนะครับ ใครชอบแบบไหนก็ลองดู โอเค มาดูระบบภายในเกมสักหน่อยแล้วกันนะครับ ว่ามีอะไรบ้างที่น่าสนใจนะครับ ตอนนี้ผมก็กำลังตีอยู่ในป่า ลายป่ามรกตนะครับผม ตอนนี้ก็จะเป็นการฟาร์มอยู่ตาม map ทั่วไปนะครับ ซึ่ง skill เราสามารถเซตได้นะ มีอยู่ทั้งหมด สี่ skill เลย ที่เรากดได้ แล้วก็ skill combo ของคู่หูของเราครับ เอ๊ะมันจะมีระบบคู่หูของเขาด้วย นี่ครับ คู่หูเนี่ยเราจะสามารถได้รับฟรีได้ แล้วก็ตัวเกมเขาก็แจกมาบางตัวนะครับและการที่จะได้รับคู่หูนอกจากการรับฟรีแล้วจะมีการสุ่มครับ กดเข้าไปที่สานสัมพันธ์ครับผม นี่เลย เราสามารถสุ่มได้ เดี๋ยวผมกดให้ดูเลยว่าเราจะได้อะไรนะครับ แล้วก็จะ drop ของดีหรือเปล่าดูสิ ใช้ประมาณ สิบ หอยใช่ไหมครับ นี่มี สิบ หอยลุง ถ้าใครไม่มีเนี่ยก็สามารถใช้เพชรซื้อได้นะครับ นี่เดี๋ยวเราลุยกันเลยละกัน โอ้โห เอาว่ะสวยงาม นี่ วิวิ ออกม่วงๆเอาอะครับ เจ้าชายกบ หนึ่งตัว สองตัว เอล ราชินีหิมะ อันนี้เป็นเศษหมดเลยครับ โอ้มาตัวเดียวเหรอเนี่ย ไอ้ม่วง ไม่มีสีฟ้าเลยครับ <laughs> เอ้ยไม่ใช่สิ ไม่มีตัวส้มเลยนะครับอ่าแต่ได้เป็นเศษมาก็ถือว่าโอเคอยู่นะ ในระดับนี้ แต่ไม่ต้องเสียใจไปถ้าเราไม่ได้ตัวส้มนะครับ เราสามารถรับวันที่สองได้ นี่เลย ผมเพิ่งได้มา นี่ เดวิดนะครับ นี่ได้มาละ แล้วก็ใส่เข้าไปเลยละกันจังหวะนี้ โอ้โห มาแล้วครับ เอาคู่หูไปยัดเลย โอเคนะครับ เรียบร้อย อ่ะ อันนี้คือระบบคู่หู สามารถนำไปลุยในโหมดต่างๆได้นะครับ เดี๋ยวเราไปทดสอบใน dungeon กันดีกว่านะครับ เป็น dungeon ของการปกป้องเจ้าหญิงนะ นี่เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาตัวที่ผมสุ่มมาเมื่อกี้จัดเลยนะครับ ก็เป็นตัวส้มของเรา อันนี้ก็จะเป็นทีมนะครับ ก็สามารถตั้งปาร์ตี้ได้นะครับ จัดทีมแบบด่วนได้ หรือว่าจะใช้ เอ ไอ ในการช่วยเหลือได้นะ อันนี้เป็น quest ปกป้องหนูน้อยหมวกแดงนะ ที่มันอยู่ตรงกลางเนี่ย ไม่ให้เขาโดนตีแตกนะครับ เราต้องฆ่าให้ได้แต่ monster ทั้งหลายฮิวสักหน่อยครับ โอ้โหฮิวแรงเอาเรื่องนะเนี่ย ดูดิ เต็มหลอดอะ <laughs> ไม่ธรรมดาครับ นี่คือสัตว์เลี้ยงเราเหรอ เอ้ยไม่ใช่คู่หูเรานะฮะ เออเห็นเป็นสัตว์เลี้ยงซะแล้ว แต่เป็นคู่หูครับเกมนี้ ก็คือหาเทพนิยายมาเป็นคู่หูเราได้นะ ไหวหรือเปล่าเพื่อนๆ เอาเปิด skill ครับโป้ง ดูดิมันปั่นนะปับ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 ใหญ่เลยฮะ อย่างสุด เพราะว่า แล้วเลือดอย่างเยอะเลยครับ ยี่สิบกว่าหลอดพระเจ้า โอเคครับ ระบบการใช้คู่หู skill ต่างๆ แล้วก็การลง dungeon ประมาณนี้เลยนะครับ ต่อมาที่ปราสาทของเรานะครับ ก็จะมีหลายอย่างเลย นี่คือปลูกผักนะครับ แล้วก็จะมีตกปลาได้ ทำอาหารได้ ตัดไม้ได้ สามารถปรับแต่งในปราสาทได้นะครับ แล้วก็นอกบ้านได้ด้วย ค่อนข้างเจ๋งเลยนะ เดี๋ยวผมเก็บผลก่อนนี่ ได้มาแล้ว แล้วก็ปลูกพืชเข้าไปครับ โรยไปเลยไปปึ๊บ นี่เฮ่ แล้วก็เพิ่ม speed ได้ด้วยอ๋อเป็นไงครับ เก็บได้เลยนะ ก็สามารถสร้างโต๊ะเตียงต่างๆ เพื่อมาตกแต่งภายในบ้านของเราได้นะ เราสามารถไปตัดไม้ครับ โอ้ เป็นระบบที่น่าสนใจมากเลยครับสำหรับคนอยากแต่งบ้าน อุ้ย ตอไม้ล้ำค่าว่ะ ตัดสักหน่อยละกันจังหวะนี้ แล้วก็ยัดคู่หูของเราไปได้นะครับชวบอันนี้ข้างในปราสาทนะครับ โดยการกดคำว่าจัดแต่งครับ ใส่ของเข้าไปได้นะครับ นี่ผมก็ไม่มีนะ เพราะว่าผมเพิ่งจัดไอ้สองอันนี้ไป ผมก็ยังสร้างได้แค่นิดเดียวนะ ตอนนี้ต้องไปฟาร์มก่อน โอ้ น่ารักมาก นี่เป็นไง สวยงาม ต่อมากิจกรรมเนี่ยก็จะมีเยอะมากในแต่ละวันนะครับ มีให้ทำโคตรจะเยอะเลย ไม่ว่าจะเป็นการลง arena สังเวียน แบบว่าหนึ่งต่อหนึ่งนะครับ แบบ real time และยังไม่พอก็จะมีกิจกรรมที่อ่าเขามีลูกเล่นให้เราทำได้นะครับ แบบตีบอส จะเป็นตีบอสกันบ้าน แล้วก็ชิงปราสาทพวกนี้ครับ มีเยอะแยะมากมายเลยให้เราทำนะครับ เดี๋ยวเราไปลองสักอันแล้วกันนะครับ จะเป็นโหมดของประลองแล้วกันนะ หลายคนน่าจะชอบการประลองนะ ลองฟาดสักคนดินะครับ มาประลองกันสักหน่อย อันนี้คือแบบเรา auto ได้เลยนะ มา come on baby อุ้ยโดนรถเกาะมา นี่ครับ ก็จะเป็นรูปแบบนี้เลย นี้ต่อสู้กับแบบ เอ ไอ นะครับ ซึ่งเราสามารถลงแบบเรียลไทม์ได้เมื่อเวลามันเปิดด้วยนะครับ ก็จะมีตารางเวลาของเขาอยู่ ต่อมาระบบ quest เนี่ยก็น่าจะเป็นพื้นฐานของเกมอยู่แล้วนะครับ ที่ต้องมีระบบ quest ให้เราทำทางซ้ายมือ จะเป็นเนื้อเรื่องต่างๆ แล้วก็ quest รอง quest หลักนะครับ ที่จะต้องนำทางทำให้พลังของเรานั้นเพิ่มขึ้นด้วยนะครับ แล้วก็จะมีพวก quest จัดทีมอยู่ ซึ่งจะมี bot ให้เราสามารถมาช่วยได้นะครับ มันมาช่วยเราได้แน่นอนว่าการผจญภัยของเราก็ต้องมีการอัพตัวละครให้มันเก่งขึ้นมานะครับ ระบบ skill ก็จะมีหลากหลายมากเลย เราสามารถเปลี่ยนคลาสด้วยนะ ที่สามารถเลือกได้เลยว่าเราจะไปอยู่สายไหนนะครับอันนี้น่าสนใจมากตอนเวล สามสิบแปด ถึงจะปลดล็อก ส่วน skill อื่นๆก็จะมีแบบว่าใช้กับพวกคู่หูเรานะครับ นี่แบบกำหนดได้นะ ตั้งค่าได้ แล้วก็ระบบการอัพแบบพวก passive ของ skill ในกิลนะครับ ต้องไปอัพในกิลนะ อันนี้คือเก็บแต้มมา ต่อไประบบอุปกรณ์นะครับ เราก็ไปฟาร์มตามด่านเพื่อที่จะรับของมาแล้วก็มาอัพนะครับ มีสกัดมีเสริมพลังก็คือการตีบวกขึ้นมา การสกัดนี่คือการเพิ่มเลเวลของอุปกรณ์นะครับ ให้มันมีความแข็งแรงทนทานขึ้น แล้วก็ความแรงเพิ่มขึ้นนะครับ แล้วผมก็ชอบระบบนี้มากนะครับ เมื่อถึงพลังที่กำหนดเรียบร้อย เราสามารถไปที่เจ้าเมืองเพื่อเลื่อนขั้นได้นะครับทำให้เราได้รับ status บางอย่างมาด้วยนะครับ ค่าพลังเพิ่มขึ้น อ่า ค่อนข้างเจ๋งมากนะครับ อันนี้ก็คือพลาดไม่ได้เลยนะครับ คือการแต่งแฟชั่นเกมนี้ถ้าไม่แต่งแฟชั่นเนี่ยพลาดอย่างแรงเลยนะ นี่เลยครับ มีชุดหลายแบบให้เราเลือกไซส์ได้เลือกอะไรได้ โอ้โห เจ๋งมากเลย เดี๋ยวนะ มีอุปกรณ์ด้วยเหรอ เฮ้ย เดี๋ยวผมแต่งตัวละครเท่ๆสักตัวดิ นี่ชุดเจ้าชายครับผมโคตรเท่แล้วดูดาบ ยังรอ นี่ฮะ เกมนี้พลาดไม่ได้เลยครับ คือการแต่งตัวดูโคตรเกรียน นี่ อันนี้เข้านะครับ พาหนะเราก็สามารถที่จะเลือกได้ด้วย โอ้โห มีรถด้วย นี่เจ้าเป็ดโต้คลื่น โอ้โห เจ็ตสกีไปเลยจังหวะนี้ นี่มังกร โอ้ บอกเลยว่านี้ผมต้องเอาให้ได้แหละนะครับ ไม่รู้มามาจากไหนนะ โอ้โห บอกเลยว่าถ้าเล่นไปนี่ได้ตัวนี้มาขี่อย่างเท่เลย เดี๋ยวนะมีปลาคาร์ฟด้วยเหรอนะ อ๋อไม่ใช่ ปลาทอง โอ้โห แบบหลากหลายจัดๆ นี่ครับปีก ขาดไม่ได้คือปีกครับ โอ้โห ปีกอย่างเกรียน lightsaber กันเลยทีเดียว เอาละนี่ปีกมังกรคู่กับมังกรขี่ ไหนลองคู่กันดิ โอ้โห โคตรหล่อ แบบนี้ได้ที่พี่ต้องการนะครับ แล้วก็มีหน้ากากด้วยเหรอ อ๋อไม่ใช่ครับ ไม้เท้า <laughs> ไม้เท้าตอนงานเต้นรำครับ โอเค ระบบภายในเกมก็ประมาณนี้เลยนะครับทุกคน ใครสนใจก็ไปลงทะเบียนกันให้เรียบร้อยนะฮะ ไม่ควรพลาดอย่างยิ่งเลยนะ เดี๋ยวเราถ่ายรูปกันก่อนไปแล้วกันนะครับ มาเพื่อนๆถ่ายรูปหน่อยครับผม ยิ้ม จวิง โอเค เรียบร้อย แล้วก็พบกันตอนเปิดเกมอีกทีนะครับผม วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย จุ๊บ